ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
หกก็แล้วยูริ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แม่แม่ขอให้อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะครับผมกดแชร์กดใจนะครับผม
วันนี้เรามีนัดกันที่ร้านอีสานลำเพลินนะครับ
ใช่ครับผม อีสานลำเพลินนะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้มาเฝ้าจับจองโต๊ะไว้นะครับผม
แม่ครับพอฟังมาจองโต๊ะโต๊ะเต็มเลยพี่น้องต้องฟังมาจองโต๊ะนะครับเพราะว่า
แม่ครับ
วันนี้แบบมาเต็มวง
ใช่ครับมาเต็มวงทุกคนเลยนะครับผม
แม่ครับ มาว่ามามาเบิดวงอ่ะพี่น้อง
แม่นครับ
เราแบบแหน่งเวทีอาญะแท้มื่อนี่ครับ
แม่นครับผม ผู้ใดได้นั่งหนาสิได้เบิ่งศิลปินไกลๆนะครับผมนั่งนั่งหนาสิได้เบิ่งกันศิลปินมุมเสยนะครับ
แม่ แสดงบนเหนียงศิลปิน
แม่นครับ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้พี่น้องเด้อ
มาทุกคนไหมครับทุกคนครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมีกลุ่มปิด ไหมครับวันนี้น่าจะไลฟ์ฟรีนะครับผม สวัสดีครับสองหนุ่มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับร้านลำเพลินอยู่ที่ไหนแม้เขาคือเสียงหุ่งเฮียนหุ่งว่าเตาปูเตาปู
เตาเตาปูนครับเต้นเฮียนเฮียนว่าเตาปูนนี่นะครับ
เตาปูน
กดแชร์กดแชร์ให้กำลังใจลูกๆจ้าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่ที่ร้านนะครับผมอีสานลำเพลินครับตอนนี้มา check sound นะครับผมเตรียมความพร้อมทำการแสดงนะครับ
แมนครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปเดี๋ยวสักพักเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศของร้านนี้เนาะ
แมนครับผม
ว่าเป็นจังไดโต๊ะหลายซ้ำใดโต๊ะว่างหลายปันใดแล้วก็อาจารย์โทตีเพิ่นกำลังตั้งของเช็คของอยู่นะครับตอนนี้ร้านกว้างมากๆเลยค่ะตอนนี้คนจองโต๊ะเต็มหมดแล้วป้าด
บาด
เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับ
สวัสดีเด็กๆโตเกียวสวัสดีครับยูริเอาของไม้มันเห็นเต็มนานได้ไหมเออเนี่ย
หน้าสดเลยนะนี่ครับผม
เออ สวัสดีค่ะยูริ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เจอกันครับคืนนี้
เจอกันครับผมคืนนี้ทำการแสดงตีหนึ่งถึงตีสามนะครับแม่ๆครับสำหรับผู้ใดที่รอไลฟ์สดนะครับ
ครับเพื่อนเสียเพื่อนเสียรอบบ่ล่ะ
แม่ๆเพิ่นรอแน่นอนครับ
กลุ่มปิดบ่ภาษามา วันนี้วันนี้ชมฟรีไหม
น่าจะกลุ่มเปิดนะ น่าจะใช่ครับผม
เออ
ลองถาม
ถามดูครับ
เวทีใหญ่ไหมคะวันนี้เวทีมันเป็นเวทีเพื่อนนะครับผมที่
เป็นเวทีของร้านนะครับ
ใช่ครับผมอาจสีพื้นที่จำกัดแน่นะครับ
แม่นครับแต่กสิน่าน่าจะไม่ได้ขึ้นมาพร้อมกันทั้งหมดหรอก
แม่นครับ
หรืออาจจะได้ขึ้นมามันเป็นบางเพียงเวทีหมอลำแม่พี่น้องมันสิเป็นคันเป็นคันเป็นคันขึ้นไปเนาะ
แม่นครับ
แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเอาช่วงนี้บอกกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจังหน่อยสิพาขึ้นไปเบิ้งนะครับว่าพื้นที่ทำการแสดงเป็นจังไดครับ
คนละสองเพลงไหมครับ <laughs> น่าจะเนาะต้องมาเบิ่งเอาเองดิต้องรอ
ต้องแม่นครับต้องรอดูนะครับแต่ว่าได้เบิ้งทุกคนแน่นอนเด้อครับ
ทุกคนได้ร้องเพลงแน่นอนครับเต็มวงมากเบิดเลย
ใช่ครับ เริ่มจากโมงครับตีหนึ่งครับผมตีหนึ่งถึงตีสามนะครับ
สวัสดีครับสองหนุ่มสวัสดีครับ
ครับ เมื่อคืนมวนคักลูกเก่งทุกคนขอให้ปังๆเมื่อคืนนี้คนเยอะมากนะครับผมตอนนั้นจบนี่ตอนเตยม้วนม้วนครับผมคนเยอะมากนะครับที่พัทยาใต้ครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมอยู่ที่กทมนะครับผมพี่น้องชาวกรุงเทพนะครับผมมาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคนะเด้อครับ
สวัสดีหกร้อยเจ็ดร้อยท่านแล้วอ่าพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ้งนะครับมื้อนี้เอายุรีหันกล้องให้เพิ่นเบิ้งโตในร้านเนี่ยป้าพุ่นน่ะ
เดี๋ยวสีหันให้เบิ่งนะครับ
กว้างบักแดงครับเอาที่หลังพี่น้องเบิ้งครับกว้างบักแดงครับ
จากข้างหน้านะครับผม
หันพุ่นน่ะ ป้าพุ่นน่ะ อันนี้เขานั่งอยู่ข้างหน้าเด้นี่เนาะ
แมนครับผมโต๊ะหนาเลยนะครับผม นี่จะเป็นเวทีทำการแสดงของเรานะครับผม เวทีทำการแสดงของเขากะ พื้นที่ไม่จำกัดแน่นะครับผมแต่ว่ากะ อันได้คืนสุคนแน่นอนนะครับผม พื้นที่กว้างขวางนะครับผมพื้นที่ มีโต๊ะให้จับจองนะครับ
ไปถามไปเรียนก่อนว่ามื้อนี้ลูกปิดบ่
คนอื่นยังไม่มาหรอครับคนเพื่อนนั่น เพื่อนนั่นลังคนเพื่อนติดธุระนะครับผมเพื่อนติดธุระครับ
วันนี้ฟรีนะ ทุกคนวันนี้ชมฟรีนะครับทุกคนถามแล้ว วันนี้ชมฟรีนะครับใครที่อยู่รอได้
ใช่ครับผม
ตีหนึ่งกับตีสามชมฟรีนะพี่น้องเด้อ
เมียนครับไล่
ไลฟ์ฟรีครับทางแฟนเพจโตเกียวมิวสิคค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับผม น้องลีโอน้องซีแกมมานะครับผม
น้องซีแกมตอนนี้อยู่ที่พัทยาอยู่
ยูรีตากแดดจนหนาแล้วไปแล้วแม่นบ่ครับ
แสงซื้อ
มันแสงครับผม
ก็เลยดอกแสงซื้อ
หน้าผมบ่สมือนี้บ่ค่อยทาหยังครับผมแต่ทาแต่ครีมบำรุงครับ
เริ่มแสดงกี่ทุ่มคะ เริ่มแสดงตอนเวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงตีสาม
ใช่ครับผม
สวัสดีครับยูริ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับผมสิพาขึ้นไปเบิ่งครับ
เป็นต่างของกันเนาะเดี๋ยวเขาเขาขึ้นเวทีมัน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 ไม่ได้กว้างมากก็เดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปตอนนี้เรากลัวแบบไปรบกวนการทำงานของอาจารย์นักดนตรีนะ
แม่น แม่นครับผม
เดี๋ยวรอให้เพื่อนตั้งของแล้วจังน้อยพี่น้องเดี๋ยวยุรีก็จะ check sound แล้วนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศนะครับน่าจะดูไลฟ์ฟรีนะครับใช่ครับดูไลฟ์ฟรีครับวันนี้
แม่นครับ ใช่ครับเมื่อนี้ไลฟ์ฟรีนะครับผมไลฟ์ฟรี ตีหนึ่งนะครับผมตีหนึ่งเป็นต้นไปถึงตีสามนะครับผมคอนเสิร์ตสองชั่วโมงของโตเกียวมิวสิคแต่ว่าวันนี้มาทุกคนนะครับมาทุกคน เพราะว่าแบบพวกเขาเหมือนมาทัวร์กันกับมาทุกคนแล้วนะครับผมเขามาทัวร์กันทุกคน เมื่อเอื้อนกับซิเมียดไปไล่ทุเรียนนะครับผมที่จันทบุรีครับ รอคู่จ้าขอบคุณครับเห็นหนาแหล่ๆบ่ต้องตกใจนะครับผมหนาบ่ได้ทาร้องเพื่อนบ่ได้ทาหยังครับปากก็บ่ได้ทาลิปครับ
อืม ไอ้น้องน่ารักจ้าเย้ดีใจมากขอบคุณวัดวิกมากๆจ้าแมนครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับชมฟรีเพราะฉะนั้นตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยเวลาตีหนึ่งจนถึงตีสามพี่น้องช่วงนี้ก็นอนพักผ่อนเบิ่งเช้าเช็คเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องมานอนพักผ่อนเก็บแห้งเลยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
เนียนเจอกันอีกทีตอนตีหนึ่งถึงตีสาม
ใช่ครับผม
คนละแชร์ค่ะให้ลูกๆแมนครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้คนดูถึงหนึ่งพันคนหน่อยครับทุกคนใส่กันเลี้ยวใส่กันใส่กัน
บักลาได้นอนบ่ละลูกได้นอนอยู่ครับผมนอนมากับรถนะครับผมแล้วก็นอน นอนอยู่ห้องน้ำนะครับนอนอยู่ห้องตอนอยู่พัทยากันนิดนึงนะครับผม มีแดนไหมมีครับผมแดนอ่าเป็นคอนเสิร์ตสองชั่วโมงจะมีแต่แดนของโตเกียวมิวสิคนะครับจะมีแต่แดนชายของโตเกียวมิวสิคนะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตถ้าเป็นคอนเสิร์ตห้าชั่วโมงนี่จะมีแบบแดนแยกครับผมของโตเกียวมิวสิค แต่ว่าวันนี้เป็นของโตเกียวมิวสิคนะครับแดนชายพี่ๆแดนเซอร์ครับ กล้องกับสกายมาถึงยังคะถึงแล้วนะครับผมพี่ก้องกับพี่กายน่าจะถึงแล้วแต่ว่าให้พี่เขานอนพักนะครับผม นอนพักกัน
เพิ่นขับรถเนาะ
เพราะแม่นครับเพื่อนขับรถไกลครับ
ขับรถมามันก็นอนพักเนาะ รีบๆนอนตั้งนาฬิกาปลุกกันจ้า
ผิวใสมากแม่นมากครับ
สวัสดีครับฟ้าเอิญมือเต็มไรน้ำแท้ ขอบตาดำอีกแล้วคืนนี้ท่านเนาะพี่น้องต้องนอนได้นอนเก็บแห้งไว้
แม่นครับผมนอนเก็บแห้งนะครับผมเบิ่งมาให้กำลังใจลูกๆโตเกียวมิวสิคนะครับ มีอะไรไหมครับมีนะครับผมไลฟ์สดฟรีนะครับวันนี้ น้องๆเก่งมากค่ะขอให้ปังๆนะคะขอบคุณครับนายุรีบอแหล่จ้านะใช่ไหม
เออ พี่ลองเพลงให้เขาฟังแน่เร็วเพลงนึงเป็นแขกเขาจะยินป่ะ
เอาเอาเพลงอย่างเนาะครับ
มันแปลว่ารักตัว
ได้ครับ
มันมีกีตาร์เนาะประเดี๋ยวกีตาร์มานำ
แมนครับผม
ว่า
ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนทอดใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้
ตำตำ
อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น
ปาดคมชัดลึกน้องยูริไปปะคะต้องไปสิเนาะ
อัน ใช่ครับผมไปนะครับผมไปกับ
เพราะว่าน้องยูริจะไปรับรางวัลนะครับอ่า
<laughs>
spoil ได้หนิแม่นบอ รู้หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ต้องรอลุ้นนะครับว่า
ใช่ครับ
คมชัดลึกอวอร์ดน้องยูริไปเขาจะไปทำอะไรเขาจะไปรับรางวัลหรือเปล่าโอ
<laughs>
้
รอติดตามเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนสิฮอดคมชัดลึกนะครับผม มื้อนี้นะครับผมมื้อนี้อยู่ที่อีสานลำเพลินนะครับผมเตาปูนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมรอติดตามไลฟ์สดนะครับผมตีหนึ่งถึงตีสามนะครับผมตีหนึ่งถึงตีสามครับวันนี้ เจอกันแน่นอนกับโตเกียวมิวสิคนะครับผมเต็มวงครับผม
แมนตั้งนาฬิกาแล้วไปเฮาพาเพนยางเบิงร้านกันหน่อยปะ
ได้ครับ
แมนนะครับคนหลายแล้วแปดร้อยแล้ว
เดี๋ยวสิพายางเบิงนะครับ
ไปครับ
กล้องหลัง
อ่าบรรยากาศร้านนะพี่น้อง
แมนครับ
อันนี้จะเป็นโต๊ะนะครับต้องซึ่งต้องต้องจองจองดิ แต่ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเต็มหมดแล้วมันบอกมาถึงไหนมาต้องมันเต็มหมดแล้วใช่ไหมอยู่ดีตอนนี้ไปอยู่ดี
แมนครับ
มันเต็มหมดแล้ว <coughs> พอนักดนตรีชุดใหม่หรือชุดเก่านักดนตรีชุดเก่าแต่ก็มีเปลี่ยนแค่มือกลองนะครับ มือกลอง เนี่ยนั่นอย่า spoil อยู่สนะ น่ารักมากสวัสดีคนหล่อทั้งสองสวัสดีครับพี่น้องเอาภาพไปไว้ทางเขาก่อน นี่อันนี้คือเวทีพี่น้องยิ่งใหญ่มาก นะครับเอาข้างนอกคือฝนสิตกแถวไปเบิ่งกันนะยุริ ไม่เคยเจอตัวจริงเลยจ้าไว้จะไปหามาครับมาหาน้องยุรีเด้อฝนตกวันนี้มือนี่คือเป็นครึมๆนี่ อ่า อ่ายุรีเบิ่งภาพพี่น้องเขาทั้งเขาเนี่ยเอาเราเรามาถึงแล้วเราจะเจอถนนแบบนี้นะใช่ไหม ใช่ไหม หน้าร้านใหญ่มากนี่พี่น้องอีสานลำเพลิน ครับมันจะมีทางหนีไฟทางยังความปลอดภัยถือว่าดีเยี่ยมคุณนะมีหอดรถนี่ไม่จอดรอไปแล้วนี่ <laughs> โต๊ะเยอะมากใช่ครับแต่เต็มแล้วนะครับเห็นเขาบอกว่าเต็มแล้วหรือถ้าข้อความแน่ใจลองลองทักเข้ามา อายุรีภาพเบิ้งทั้งเขาแน่ ลำเพลินมันเป็นตัวหนังสือสีดำพี่น้องอาชีแนมบ่เห็นเต็มหมดแล้วค่ะเขาบอก ร้านเต็มแล้วนะครับ ทางเข้ามาเขาก็จะมีกฎนะนี่เห็นไหมนี่
ตรวจบัตรนะครับผม
แสดงบัตรประชาชนนะครับห้ามต่ำกว่ายี่สิบปีเข้าอันนี้ทำไมเข้าได้เขาก็ตั้งคำถามอันนี้เป็นศิลปินนะครับพี่น้องเขามีการขออนุญาตนะครับ
มีการขออนุญาตเด้อครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นตรงใจใจตั๋วเนาะ อืมนะครับทางเข้าจะประมาณนี้นะครับ
โทรศัพท์ผมว่าโทรศัพท์ผมหยุดดันกระเป๋าไว้
ทางเข้า
ข้างข้างหน้าเลย
โต๊ะเต็มไปแล้วประจาคู่แนกจะไปเต้นหน้าร้านก็ได้เจ้าซะนะเออ
ลองเช็คดูนะครับ
อ่าอาทางเข้าอยู่รีพาเบิ้งทางเข้าแน่นี่ทางเข้าได้นี่ อ่า
ต่อไปห้องกสิเลี้ยวซ้ายปุ๊บ
ไปยังพาพุ่นไปเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นจุด เขายังเขายังไม่เปิดไฟนะมันมีหลอดไฟนะทุกคนเนี่ยคุณว่าเปิดไฟซื้อ
เพิ่นบ่ไม่ได้เปิดครับผมเพราะว่า
อืม
เราก็ในหอด
เออ
ดูนะครับผมแอร์เพิ่นกำลังเปิด
ห่อนครับตอนนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับนี่ ตอนนี้อาจารย์กำลังจะตั้ง พี่มาเห็นเอ็มไหม พี่มาเห็นเอ็มไหมคืออะไรฮึ
นี่นะครับผมจะเป็นบรรยากาศห้องน้ำก็อยู่ฝั่ง
นะห้องน้ำพี่น้องผุนห้องน้ำอยู่หมดเลยผุน นะครับไปห้องยางเบิงแต่สิมีประมาณนี้ครับพี่น้องก็เดี๋ยวเราให้พี่น้องรอเบิงบรรยากาศ sound check เนาะตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังตั้งของอยู่นะครับใช้เวลาสักครู่นะครับในการตั้งของเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับเวลา ตีหนึ่ง
เหลือใจของเพื่อนเสียงสะอื้นจากไอ้ไว้วันในสมบัติขอแต่ได้ความทรงถึงหน้าพ่อไปทำน้องที่ใจลำบากสุขเกิดสวยงาม ต่างๆสมดังใจ จงสดใสความรักไม่เลื่อนเคยที่เสียงซึ้งจากผู้มีฟังนะสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดาบันละเวนเขานั้นผูกคอดอกแก้ เขารอแฟนเขาจนแสนเดือรู้ไหมน้องว่าแฟนเขาที่เจ้านั้นลืมแอบมาเยือนซึ่งส่งเสียงสะอื้นและคำใจ เสียงเขาโง่ว่ามาเยอะวันเลยเกิดน้ำเย้ยหน้าเราไม่มีค่า ความสังเกต
ได้ยินเสียงบ่รอพี่น้องได้ยินบ่รอครับ
ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตาเออ จงเป็นสุขเถิดจงสุขเถิดนา ตั้งตัวอันขอตายตาเติมตั้งตัวอันขอตายตาเติมยังแต่น้ำของไอ้หัวใจเป็นสสารสมเมียไรกับพี่เติมบางมีบางพักเป็นบางเราก็มีใดถึงจะไหนตาที่ทนรถอันขอหันไปว่าผมรถเอียงจะสนุกเราผู้เดียวรักคนเดียวแห่งเดียวความเฉาของผมมาทีหลังเป็นอย่างใจนะโอ้เอาได้สูงที่ขอเป็นนักการนอได้สูงที่ขอเป็นนักการในสำนักแต่น้องที่ขอบอกสวัสดิ์เสียงอ่อนๆดังมีคนหญิงบางหญิงก็สวยมวยสูงมาก่อนจงมีนะพักผ่อนอยู่ละครเย็นว่า ขอให้รักของน้องจงเจียราเสีย
ไฟไหน ไฟไหนตู้ไป ไฟไหนตู้ไป อยากเต็มไหม
ฮะ
ไฟหน้าตู้ไป
ยัง นี่ได้มอนิเตอร์ดิ
จวดจวดครับพี่น้องเหมือนเล่นโต๊ะเต็มแล้วพนะป๊อด ร้อยโต๊ะเต็มแล้วพี่น้อง เต็มแล้วนะครับอีสานลำเพื่อนเนาะ
มันมันไว้จังไงพวก
เขาไปหาซื้อสายมาเปลี่ยนดู มันเป็นอันมันเป็นอันนี้มันอับไหม
ตอนผู้ร้องผู้ร้องว่าปากเนี่ยว่ามันไว้ผลมาว่าเลย ถึงมันแบบนี้
อันตรายเด่น
เอา ไม่ยังนี่คือว่าเสียบ คือว่าเสียบ คือว่าเสียบ
อันดากมันเปียก
ด่างได้เปียก
ดากโทรศัพท์ผมมันเปียก
อัน นี้เนี่ยเอาคุณจิ้นเนี่ยใส่อยู่
อินเดียกับมีคือบอกมาใส่ปะ งูพ่อพ่อ คุณเอกเศร้าเพลงหยังก่อน น้ำกันครับตัว ไปไอไปน้ำบอด ถ้าไปไปพักน้ำบอด ไว้แล้วป่ะ
โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนออกขอเสียงกันวนเสียงคนออกขอเสียงกันวนกระบวนจะไหนงานเจ้าแต่ดอกเห็นแต่น้องเขากูเพียงอันตาสมันตั้งแต่มาปีน้องเพียงดีสุขที่มันใจสัมพันธ์น้องแก้มในสายนั้นสู้สู้เจ้าก็มีส่วนว่าพี่สุดที่ต้นมันหาบ้านหัวใจหาหนาวในตัวเรายังเอาเอาคำฝันน้องซ้ำเพราะจะตั้งมามาแต่งานทางคนมีแต่ว่าพี่มาเก็บที่ก็เด่นสตูเป็นน้องดอกจังแต่บอกได้ไป เลยมาให้เหลือใจผมเพื่อนเสียงสะอึกจากไอ้ไว้พรให้สมไปขอแต่ได้ความทรงจำนางพอเป็นนักกันเอาผู้มีใจลงบาง เมื่อนวลฟางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เลิศเอ่ยมีเสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นสะเลยแอบมาร้องรำพัน สุดยาพันเห็นเขานั้นผู้พ่อต้องแค่โอ้น้องแฟน แสนเสื่อมรู้ไหมน้องว่าแฟนเราที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมศพเสียงสะอื้นแทนความใจโย เสียงเขาว่ามาเด้อคนเอ้ยเลือดความเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่เคยมา ตามสามที่ว่าให้มา ขอโทษไป
มามาลองเสียงครับ
ของน้องจงจีรังเสียงตะบูผิดหวังสะอื้นสั่งจงบังดี เจ้าสุขีวันนี้ต้องจับสวงวันสิ่งสถิตนับว่าในโลกความเป็นสักขี ว่าผู้แพ้รักยังตรังเทว
กำลังเสียงเสียงครับ
สลับแอบสักนี้คนไม่เพียงพอที่จะให้ใจ ความสองบาน
ดังดีดังดีไปลอง ดันแห้งมาเลยนี่ อันนี้ไปเลย ขอปองปองเป่งเป่ง หูวิ่งเลยมา พี่น้องอย่าลืมนะครับมาเลี้ยงมีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดชมฟรีนะครับผม จากทีมไลฟ์ทุลักทุเลไลฟ์โปรดักชั่นครับ กระเป๋าน้องอยู่นี่ครับนี่กระเป๋าน้องอยู่นี่
เดินอวยพรรอบหนึ่ง
ก็บอกว่าสั่นไหมนะ น้ำ ตะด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 ะ ยังก่อน
เดินอวยพรอีกรอบหนึ่งครับ
เฮ้ยผมมีไฟว่าเดียว